แสดงการต้อนรับจากพี่น้องชาวอำเภอคงของเราแล้วนะคะ วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติและก็เป็น นิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวอำเภอคงของเราทุกท่านเลยค่ะ ท่านคะ ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ
นี่นะคะคุณผู้ชม
ท่านเศรษฐาทวีสินขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ก็มีประชาชนมารอให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะ
และคณะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ ชาวอำเภอคง ขอแสดงความขอบคุณนะคะ ท่านได้มาให้กำลังใจแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมพี่น้องประชาชนของเราได้มาพบปะทักทายนะคะพี่น้อง อำเภอคงของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือยาวๆดังๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะปรบมือยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้เดินทางมาพบพวกเราแล้วนะคะ ท่านคณะรัฐมนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ท่านรัฐมนตรีกระทรวง การคมนาคมนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และท่านปลัดกระทรวงคมนาคมและอีกหลายๆท่านนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจกับเราในวันนี้ค่ะ มารับฟังการกล่าวรายงานนะคะของ ท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ
เชิญเลยค่ะ
กราบเรียนท่านนายกและคณะเกียรติท่านนายกรัฐมนตรี ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็ประชาชนชาว อำเภอคงและชาวจังหวัดโคราชเอ็กโปเป็นงานที่ จะจัดในระดับ A1 ซึ่งในระดับ A1 เนี่ยถือว่าเป็น นะคะ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้มีความคาดหวังไว้ว่า จะมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานอย่างน้อย 2.6 ล้านคน แล้วก็จะจัดงานที่ มีการจ้างงานบริเวณพื้นที่จัดงานจะอยู่ที่ พื้นที่สาธารณประโยชน์โคกหนองลังกา จังหวัดนครราชสีมาบนพื้นที่ 600
ของโครงการนะคะเรานำเสนอในส่วนของธรรมชาติและพืชพันธุ์ เขียวขจีอนาคตแห่งโลกสีเขียว โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนนะคะที่สำคัญเลยนะคะ โซนแรกนะคะก็คือเป็นโซนนะคะที่จัดงานที่เป็นสวนนานาชาติ เราได้เชิญสวนนานาชาติ เราจะเชิญสวนนานาชาติทั้งหมด 30 ประเทศนะคะ โดยรัฐบาลไทยจะเป็นผู้เชิญนะคะ ส่วนตรงกลาง
ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านจะร่วมถ่ายภาพนะคะร่วมกับทาง ทีมของอำเภอคงของเรานะคะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ท่าน
ขยับออกซ้ายขวานะคะจะได้ไม่บังชาวบ้านนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ผู้ประชาชนนะครับอย่าบังประชาชน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ก็ยินดีนะครับที่มา ก็ได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยก็รู้สึกว่าก่อนเลือกตั้งแค่อาทิตย์เดียวนะครับก็ดีใจครับที่ได้มาอีกทีหนึ่ง ก็เรื่องงานที่สวนโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มาตอบโจทย์เรื่องของการท่องเที่ยว นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวเราจะดูเรื่องความเหมาะสมเรื่องสถานที่ตั้งอีกทีหนึ่งนะครับครับผมครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่าน นายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่าน ร่วมถ่ายรูปค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านด้านหน้านะคะขอเรียนเชิญนะคะ ทีมลำดับที่1นะคะ ทีมลำดับที่1นะคะทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ร่วมถ่ายรูปนะคะเราจะถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรี และคณะนะคะจำนวน3ชุดนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะ ชุดที่1ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ และชุดที่2ชุดที่3รอตามลำดับเลยนะคะ ค่ะชุดแรกนะคะทีมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ นำโดยท่านพรเทพสิริโรจนกุลค่ะและคณะนะคะ ชุดที่2นะคะลำดับถัดไปเลยนะคะทีมเรียนเชิญทีมหัวหน้าส่วนราชการนะคะนำโดยท่านนิติพัฒน์สอดทองนายอำเภอคงค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญชุดที่2นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ภาพร่วมกัน ก็จะขออนุญาตพักสัญญาณการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะเรื่องจิตรีพอตเตอร์รายงานค่ะ
ซ้อนไหล่ครับตามที่ซ้อนไหล่ครับซ้อนไหล่ตาม